นี่แค่แดง
เอา
แค่แดง
แค่ขาวดีกว่า
นี่ให้เบิ้งซื้อว่าสอบแค่แดงแค่แดง
เอาอีกต้นหนึ่งแล้วก็มะเขือออกมา
เอามาเกลือข้างหนูน่ะต้น
เราทำได้ ป๊อบปี้ วิถีชนบท สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆมาที่แผงไม้นะคะ ขายพืชผักสวนครัวนะคะ แล้วก็ไม้ผลนะคะ ร้านนี้นะคะ อยู่ติดถนนสุวรรณศรเลยนะคะ ร้านถ้ามาจากทางเขานันทานะคะ จะอยู่ทางซ้ายมือ แต่ถ้ามาทางตลาดบ้านงงนะคะ ร้านจะอยู่ทางขวามือนะคะ ข้ามสะพานมาก็จะเจอเลยนะคะ อยู่ที่บ้านม่วงนะคะอำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ วันนี้เราก็จะมาหาเลือกผักสวนครัวไปปลูกกันนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมนะคะ
เอานั่นแหละมาเอาผักไปปลูกแล้ว
ห่วงโซ่อาหารนะคะ อันนี้คือใบยี่หร่านะคะ
ถ่ายคลิปจักหน่อยเนี่ยเด้อถ่ายคลิปไป
พืชผักของเราก็มีหลากหลายชนิดเลยนะคะของทางร้านที่เพาะชำไว้นะคะ
มาหาผักไปปลูก ข่อยเอาไปแล้วข่อยได้กินหน่วยแล้ว
ยี่หร่านี่ก็กระถางละ
เดี๋ยวจะเอาผักหนีน้ำได้บัดเนี่ย
20 บาทเองนะคะ เนี่ยโหระพาก็มี
ได้
ไปปลูกลงดินกระตายมันแปะโพดใหญ่บุ
มะเขือก็มีนะคะ
กระถางจักบาทเนี่ย
สามารถเลือกซื้อเลือกหาได้เลยนะคะ
มะเขือนี่
สำหรับ
โอ้
เพื่อนๆท่านใดที่ขี้เกียจเพาะชำเองนะคะ
ได้ละ
นี่เราแนะนำเลยที่นี่เลยนะคะ
หางไว้ให้หน่วย
เนี่ยค่ะมะม่วง
พอ
มาเอาที่นี่ไปปลูกได้เลยนะคะ ไปต่อยอดปลูกนะคะ ไม่ต้องมาเสียเวลาเพาะชำเอง
หวาน
ซึ่งกว่าจะได้เบี้ยเท่านี้ก็เสียเวลาเป็นเดือนเหมือนกันนะคะ อันนี้คือแคขาวนะคะ แคขาวไปปลูกเนี่ยได้กินดอกทันทีเลยนะคะ
มะเขือแก
ปลูกวันนี้ก็ได้กินดอกวันนี้เลยนะคะ
ง
ฝรั่งแดงก็มีนะคะ ตรงนี้เป็นแคแดงนะคะ
เอาไปปลูกมาอีกแค่เอาไปงวดนั้นมันเท่าแล้ว
ใครชอบแคแดงแคขาวก็เอาไปปลูกได้เลยนะคะ
แล้วต้นเล็ก
แต่ของเราอยู่บ้านมีแคแดงแล้วนะคะ
ไปหยิบต้นเล็กอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเอาแคขาวไปปลูก่ที่บ้านนะคะ
นี่แหละ นี ต้นแค่สามต้นเนี่ย
เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มีดอกแล้วนะคะ
มาเอายกออกมาเดี๋ยวไปขึ้นรถเรายก ยกกระถางออก จกถุง ถุง
เบิ้งเดี๋ยวนี้พันบ่ปลูกผัก
เอาไปสักสองเอาไปสองต้น
เอามาเนี่ย อันนี้แค่ขาวนี่แค่แดง
เอาแค่ขาวดีกว่า
แค่แดง นี่ให้เบิ้งซื้อว่าสอบแค่แดงแค่แดง
เอาอีกต้นหนึ่งแล้วก็มะเขือออกมา
เอามาเกลือข้างหนูน่ะต้นกำลังสวยเลยเนี่ย
เอาแค่มาอีกต้นหนึ่ง
แล้วว่ากำลังจะหากระถางยังไงมาใส่ให้ลูกค้าเบิ้งหน่วยอยู่เนี่ย
<laughs>
มะนาวหอมก็มีนะคะ มะนาวทูนเกล้าก็มีนะคะ กิ่งชำนี้สามารถลงไปปลูกแล้วติดลูกเลยนะคะ เนื่องจากชำมานานแล้วนะคะ จนรากพร้อมที่จะลงปลูกแล้วนะคะ รับรองนะคะ ไปปลูกแล้วไม่ตายแน่นอนนะคะ ทางร้านก็มีดินปลูกนะคะ ไว้จำหน่ายด้วยนะคะ พวกกระถางก็มีนะคะ กระถางจะอยู่ภายในร้านนะคะ เพื่อนๆสนใจกิ่งพันธุ์ไหนก็มาเดินเลือกซื้อเลือกหาไปปลูกเลยนะคะ เราก็ได้แต่แนะแนวทางให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ เดินดูไปรอบๆนะคะ มาซื้อจากร้านตรงนี้ไปไม่เคยผิดหวังเลยนะคะ รอดทุกต้นเลยค่ะ ต้นไม้แข็งแรงสมบูรณ์ดีมากนะคะ เลี้ยงแดดเลี้ยงอะไรได้ดีเลยนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปปลูกนะคะ เดี๋ยวต้นมะยมก็มีนะคะ มะยมเปรี้ยวนะคะ แล้วก็จะเอายี่หร่าไปสัก2ต้นนะคะ เราก็เลือกพุ่มใหญ่ๆเลยนะคะ นี่มะเขือนี่ก็ติดลูกแล้วนะคะ ในกระถางนี้ เดินมาฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกทับทิมนะคะ มีทับทิมด้วยนะคะ มีต้นพุดต้นดอกไม้ประดับนะคะ เนี่ยมาฝั่งนี้ก็จะมีพวก ไม้ประดับนะคะ สนใจ บอนสีก็มีนะคะ มีต้นบันไดเศรษฐีนะคะ บอนสีก็มี เล็บคุดก็มี บอนสีสวยๆนะคะ ซึ่งราคาก็ไม่ได้แพงแล้วนะคะ ใครชอบก็แวะมาเลือกได้นะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะ
นี่ยังคืองามเธอเนี่ย
ไหน
เนี่ย
อันนี้เขาเอิ้น เพชรน้ำค้าง เขาเป็นไม้โชว์ใบ อันนี้เป็นโกโก้ เขาเป็นไม้โชว์ใบอยู่ตรงบางไผ่ที่นี่ไงจ๊ะนี่ นี่เป็นโกโก้ เขาเป็นไม้โชว์ใบ เขาไปปลูกไว้บางสวยเลย เป็นไม้โชว์ใบ
มันอยู่ในโฮมจังสินะ มันมาโฮมนะ
โฮมดอกกระโดนแดดแน่โดนโฮมแน่สิล่ะแต่นี่จ้ะมันอยู่ในโฮมนี่มันคือเว้นกระโดนแดด
เออ
กระโดนโฮมนี่ก็ได้ กระโดนแดด แค่กระถางก็ได้ปลูกลงดินก็ได้ก็เป็นไม้มงคล
สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาเพื่อนๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ติดหน่วยเหลือเกิน
อุ้ยมีหน่วยทุกปี
บ่
ข่อยซื้อเขามาปลูกมีหน่วยตลอด เขาเป็นไม้มงคลไงมีหน่วยตั้งแต่ปีละ